พร้อมยัง พร้อมยัง ชาติเยอะจริงๆเลยนะครับชื่นใจแทนคนจัดงาน
ใช่ ถูกต้องค่ะมาแล้วเดี๋ยวจะขอนำทุกๆท่านนะคะที่อยู่บริเวณหอนาฬิกา
ครับกราบเรียน พี่น้องประชาชนชาวเชียงราย ตลอดจนแขกผู้มาเยือนจังหวัดเชียงรายในวันนี้
ประมาณเก้านาทีเศษๆนะครับ
ใช่ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพุทธิพงศ์สิริมาศนะคะท่านผู้ว่าราชการ
เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงต่างๆที่อาจจะมากระทบกับพวกเราให้เรามีความทุกข์ขอให้ลืมสิ่งนั้นซะแล้วก็สร้างความสุขให้เกิดกับพวกเราของชนชาติ
อยู่กับพี่ๆอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีของเราได้เลยนะครับศิลปินแทรกตัวเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการ ครับผม มอบนะครับนะฮะตัวบอกว่าตัวเป็นชุดนะครับนะฮะให้กับ
We would like to thank the Chiang Rai Municipality and also the, all the government and private this event, and we knew that it's gonna be for more and more years to come.
นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
คือเชื่อว่าในช่วงเวลาที่เราจะผลัดเปลี่ยนแฟลชเลยน่ารักมากมามาแล้ว
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมๆกันครับเรามีเวลาอยู่ประมาณครับ
มา สองนาทีสองนาทีสุดท้ายเชียงราย คือต้องบอกว่าในนาทีนี้ที่เป็นนาทีแห่งความระทึกใจทุกคนรู้ดีครับว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถมาระวังพวกเรา ดูดูดูทุกคนจับจ้องอยู่นะครับ
ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว
แสงแฟลชวิบวับมาพร้อมกับกล้องวิดีโอ เตรียมดูนะ
นาทีที่สามสิบสุดครั้งหนึ่งครับขอไฟครับขอไฟครับไฟของคนมีแรงครับ
เชียงรายสิบห้านับเข้าดาวถ้าพร้อมแล้ว
สิบห้าวินาที
สิบสาม สิบสอง
สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบ
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่งสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year กล้องกล้องเชิญเรากล้องหมุนเลยครับหมุน หมุนเลยผู้อีกครับ ขอให้มีความสุข
ปีนี้อยากได้เงินก็ได้เงินไปนครเชียงรายนะครับขอบคุณทางเทศบาลนครเชียงรายทุกท่านขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
สวยงาม
ผู้สวยมากครับตอนนี้ ไปดูข้างหลังได้เลยครับ ด้านหลังครับ
นี่คือสิ่งที่ทางท่านนายก พรุ่งนี้ใครตื่นเช้าไหว อย่าลืมนะครับมาใส่บาตรตอนเช้าด้วยกันกับเรา มาทำบุญร่วมกันรับปีใหม่นะครับ
ด้านนี้ด้านซ้ายชนะ
อ่า
เดี๋ยว
สอง สวยๆพร้อมกันทุกคนนะ Oh baby ฉันและเธอเท่านั้น ที่สองสักเพลงแล้วกันนะครับ เพลงนี้ขอลองดูสักที ขอดูลาดลาวให้ดีก่อน เพราะมัน รักใครพาร่างกายเธอ มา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 โอเค สวยงามทุกคน เรา move on ต่อไป เราพร้อมที่จะเก่งกว่าเขา แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาช่างเก่งเหลือเกินที่ทำให้เราจำเขาจนถึงวันนี้ พร้อมกันนะหากฉันได้ทุกคน One two three ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้
ห้าทุ่มกับสี่สิบเก้านาที